เสียงที่ลุงมีอยู่กันแล้วกันเนาะพร้อมยัง
พร้อมค่ะ
เริ่มต้นลุงพูดกันมานานมากเกือบจะ
ครับ
พร้อมค่ะ
20 ปีน้ำที่เกิดปัญญาดื่มน้ำเข้าไปก่อนครับท่าน
เริ่มต้นลุงพูดกันมานาน
เอาละพอ นี่เห็นไหมดีจังเลย เอาละต่อมาก็อากาศเป็นยาอีกชั้นหนึ่งสูดอากาศเข้าไปทางจมูกปืดแล้วหยุดนานๆกลั้นฟังเสียงลุงหงอกให้สบายหูนะจ๊ะนะจ๊ะ ทำตามคำบอกไม่ต้องย้อนแย้งผมนะถ้าช้าไปช้าๆจะได้พระเล่มงาม สูดหายใจเข้าออกตามปกตินะครับหลังจากการหายใจนานๆเวลาข้ามมาก็ตามปกติเลยเอาให้เต็มร้อยไปเลยฟังเสียงดีๆเป็นหลักนะครับ แล้วสุดท้ายจะมีการสรุปร่วมกันเองนะครับ ต่อไปนี้ค่อยๆก้มเงย ก้มปืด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  ก้มเงยแหงน สายหน้าช้าๆซ้ายกับขวา ขวาซ้ายซ้ายขวา เอียงซ้ายเอียงขวา ค่อยๆทำไปมีแค่นี้แหละครับแล้วก็ฟังเสียงลุงออกไปด้วย หายใจได้ลึกหรือยาวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ มันจะไปทั่ว สรรพางร่างกาย มันจะคลี่มันจะคลาย อาการที่เคยเป็นความรู้สึกที่เคยมี นั่นนะมันจะปลดล็อกให้เลยแหละจ้าประมาณไม่เกิน1 นาทีต่อไปนี้จะถามกลับ เอาละ อธิบายผ่านความรู้สึก ที่ว่ามาตั้งแต่ตอนต้นไม่ว่าจะบอกว่าหินปูนหรือจะน้ำในหูก็สุดแท้แต่เถอะ อาการที่ว่านั้นคลี่คลายและหรือ ไปวนๆแล้วหรือยังเชิญครับผม
รู้สึกมันดีขึ้นนะคะ
คำว่าดีขึ้นก็แปลว่าไอ้ที่มันเคยเป็น แล้วคอยเราเอียงหัวซ้ายขวามันไม่ได้เหมือนกับเท่ากับเท่านี้ประมาณนั้น คำว่าดีขึ้นก็แปลว่า before มันเป็นเช่นนั้นบัดนี้after เป็นเช่นนี้ แปลว่าเปรียบเทียบขึ้นตาชั่งเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้คำว่าดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ดีขึ้นอยู่ในเกณฑ์พอใจไหมอย่างเงี้ย
หงายหน้าได้ขึ้นได้เยอะ
อืม
ปกติหงายได้น้อยแล้วก็จะปวดตรง ต้นคอ
อืม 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 อืม
แล้วเสียงในหูมันก็ไอ้ที่เสียงเหมือนจิ้งหรีดอ่ะมันเบาลงอะค่ะ
อืม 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 นั่นนะ ขณะนี้อยู่ในท่านั่งหรือท่ายืนครับผม
ถ้านั่งค่ะ
งั้นลองยืนไหมมีที่ยืนได้สง่างามไหมยืนตรงเคารพธงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ปกติธรรมดา น่า เอานะต่อไปรอบต่อไปเนาะส่วนที่มันหลงเหลืออยู่ก็ คอยดูนะเพราะว่าเราจะไปทุกอากัปกิริยาจะเป็นการนั่งการยืนการเดิน ถ้าจะมีการยกเว้นแค่ตีลังกาไม่ให้ทำหรอก <laughs> ประมาณนั้น
ค่ะ
โอเคนะเริ่มต้นนะ สูดหายใจเข้าไปเหมือนเดิมปืดปืดปืดกืดหยุดนานๆ ก้ม นาน ก้มก้มลงไปให้มือถึงพื้นได้ไหมแบบดำนา
ตอนนี้หน้ามืด
มันหน้ามืดโอเคไม่ต้องโอเคได้แค่นั้น เอานะ ต่อมาก็กดหน้าท้อง กดหน้าท้อง กดนิ่งๆไว้เลยปืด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 ฟังเสียงให้ดีครับ ว่าแล้วก็ยกมือขึ้นในท่าชโยโหหิว ปื้ดทั้งสองข้างนั่นนี่แหละเอาลงขึ้นมาขึ้นลงขึ้นลงชโยปื้ดขึ้นลงครับ ขึ้นลงขึ้นลงปื๊บปื๊บ ปื๊บปื๊บขึ้นลงเลยปื๊บปื๊บเลยนะทำไปเรื่อยๆฟังเสียงผมไปเรื่อยๆสังเกตอาการตัวเองด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ เช่นแต่ก่อนมันเคลื่อนไหวขนาดนี้ไม่ได้ตอนนี้มันได้บ้างแล้วหรือยังเนี่ยสังเกตเปรียบเทียบ
โอ้มีโยกนิดหน่อย
นั่นค่อยๆตามความรู้สึกไป และความรู้สึกที่ว่านั้นมันจะคลี่คลายดีขึ้นเรื่อยๆไหมเป็นคำถามครับ ร่วมกันตั้งความสังเกต ทักทายเบาๆโดยการใช้ส้นกระทืบกระแทกเท้าเบาๆส้น สลับกันซ้ายขวาตึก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  มันจะไปสะเทือนไปยังศูนย์กลางของสมองจุดนั้นลุงจะเรียกว่าเป็นหลุมดำนะครับ ตรงนี้จะส่งผลถึงหูจะบอกว่าน้ำในหูจะเป็นแคลเซียมในหูก็แล้วแต่ที่เขาว่าแล้วก็เสียงในหูด้วย ดูมันจะปรับของมันเองฮะจะเข้ามาสู่คำว่า อะไรสมดุล เมื่อสมดุลจริง อาการที่เคยเป็นก็จะ หนักเป็นเบาเบาก็จะหายขาด
ค่ะ
ขอให้ตั้งข้อสังเกต ฟังเสียงลุงนี่ต้องให้ฟังให้เนียนให้มากๆครับผม อย่าลืมสูดลมหายใจเข้าปื๊ดกันนานๆเวลาออกเมื่อไหร่ก็ได้มันพุดออกไปเลยก็ได้เวลาออกครับ จะเห็นได้ว่าลุงช่วยทั้ง internal energy กับ external energy สองแรงบวกเลยนะครับ นี่ internal energy จากลุงงอกก็คือออกจากปากตรงๆลุงงอกนี่แหละ ลองก้มใบหน้าดูซิก้มได้มากกว่าเดิมไหมส่ายหน้าดูซิมากกว่าเดิมไหม ที่บอกว่าหน้ามืดบ้านหมุนหัวหมุนโลกหมุนเตียงหมุน มันโปร่งมันโล่งมันเบาไหมถูกคลีนถูกเคลียร์จากหัวสมองไหมช้าไม่ช้า <laughs> เบาหัวนั่นเองครับผม